น่ากินย่ากินอะไรคะ
หญิงทานซี่โครงย่างซี่โครงหมูย่างแต่อันนี้หญิงสนใจมากหมี่คั่วกะปิคู่หมูหวานฮ้อง ค่ะแล้วท่านนี้คือ คุณแอน
คุณแอน
อันนี้เลยคะ
อันนี้เป็นสันคอหมูน้ำกระทะตัวนี้ก็อร่อยนะคะ
เนี่ยสันคอหมูยังไม่หมดนี่จ้ะ Four Season ด้ง
เจ๊อันนี้อร่อยมากเลยนะเจ๊
เจ๊อะไรล่ะ
เจ๊บอกเลยนี่ร้านนี้ขายอยู่อย่างเดียว
ถึงว่า
อร่อยมากเค้กกล้วยหอมเขาบอกเลยว่า ดีมากๆและเป็นร้านดังมากๆ คือเปิดรับออเดอร์ปุ๊บหมดปุ๊บหมดปั๊บ
ถึงว่าเขาไม่มานั่งตรงนี้
จริง
เขาอยู่ตรงนั้นแต่ดี
ก่อนอื่นเลยสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
พบกับพวกเราผู้หญิงยกกำลัง
แจ๋วนี่
ค่ะ
ย่าถอดถุงมือก่อนเพราะว่าย่าจะไปร้านนี้ฤดูกาล Cafe and Restaurant นะคะ คุณวันดีเจ้าของร้านอยู่กับเราแล้ว
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
คุณแอน
พี่แอนเริ่มต้นจากที่เมื่อกี้ย่าถามแพทก็งงอะไรคือ Four Season ด้งคะ
Four Season ด้งของเราคือเปรียบเป็นสี่ฤดูนะคะ ฤดูแรกจะเป็นตัวเนื้อค่ะ แทนฤดูใบไม้ผลิไข่ปลาแทนฤดูฝน แล้วก็หอยโฮตาเตะแทนฤดูหนาว สุดท้ายนะคะจะเป็นฟัวกราแทนฤดูร้อนค่ะ
ฤดูกาลทำไมมันต้องเป็นชื่อร้านฤดูกาลคะ
คือจริงๆร้านเนี้ยเริ่มมาจากกลุ่มเพื่อนก่อนที่มีไลฟ์สไตล์ที่ต่างกันนะคะ บางคนชอบกาแฟ บางคนชอบอาหารญี่ปุ่น บางคนชอบอาหารยุโรป เราเลยมีความตั้งใจที่จะสร้างพื้นที่ตรงกลาง ให้ทุกคนเนี่ยมารวมกันได้
อย่างอันเนี้ยค่ะซี่โครง
ซี่โครงหมูปิ้งค่ะตัวเนี้ยเราใช้ซอสที่สูตรพิเศษของทางร้านเราหมักเป็นเวลา1
ซี่โครงหมู ค่ะ
คืน แล้วเอามาย่าง
แล้วอันนี้คือ
อันนี้อะไร
ตัวนี้คือหมี่คั่วกะปิ ทานคู่กับหมูหวานฮองค่ะ ตัวเนี้ยเขาจะเป็นเราใช้หมี่ไรซ์เบอร์รี่ค่ะคลุกค่ะบีบมะนาวนิดนึงค่ะคลุกร่วมกันได้เลยค่ะ
มันคล้ายๆกับ ผัดหมี่หวานๆอะนึกออกปะแต่อันนี้มันจะมีกลิ่นหอมกะปิด้วย
ตัวนี้จะเป็นสันคอหมูทาบกระนาบกระทะนะคะ ทานคู่กับแจ่วฮอนค่ะ
บูมเป็นคนน่ารักเสียสละเสียสละทุกเทปเลยนะบูมอะ
ขอบคุณที่เสียสละ
ใช่
เป็นไงจ๊ะ
ดีค่ะยัง
มาที่โต๊ะกันบ้าง
มาที่โต๊ะเลย
ว่ามีอะไรบ้าง เมนูนี้คืออะไรคะ
หมูกรอบชาชูค่ะ ตัวนี้เรานำหมูกรอบหมูสามชั้นม้วนไปอบก่อน แล้วก็นำไปทอดอีกทีหนึ่งทานคู่กับซันนี่สับปะรดค่ะ
หมูกรอบชาชู
ลักษณะเขาจะไม่เหมือน
นุ่มแล้ว
เขาจะไม่เหมือนเขาเรียกว่าอะไรหมูกรอบทั่วไปอ่ะ
เสียสละอีกแล้วเหรอ
เอามาทอดก็จะกรอบ
นะคะพี่อัน
ซันนี่สับปะรดค่ะ
นี่ค่ะ
อือหือ ใช่ไหมคะ
นี่ทานคู่กับซันนี่สับปะรดค่ะ
อร่อย เออเก๋มากอ่ะอันเนี้ย
เป็นไงคะ
มันน่าจะแบบเข้ากันดีม
เฮ้ยเข้ากัน
เข้ากัน
ากสับปะรดอันนี้ค่ะ
ส่วนนี้จะเป็นเนื้อย่างสลัดซอสบ๊วยค่ะตัวนี้เป็นข้าวมันไก่ชูวีค่ะตัวนี้เราข้าวเนี่ยพิเศษตรงที่เราเอาไปผัดกับเครื่องเทศก่อน
สนใจ
ชิมสิย่า
มันจะเหมือนข้าว
อร่อย แล้วข้าวนุ่ม
ตัวนี้เป็นก๋วยเตี๋ยวเรือฤดูกาลค่ะตัว
คะ
ค่ะ
นี้ค่ะเราจะใช้เนื้อซี่โครงหมูกับตัวแก้มค่ะ
ค่ะ
โหซี่โครงชิ้นใหญ่เลย
แล้วก็จริงๆในชามนะคะจะมีน้ำมาแล้วแต่ว่าลูกค้าสามารถเพิ่มน้ำซุปได้อี้ก
เติมได
คนกินเนื้อมานี่
อ้าว
งงมากไม่กินเนื้ออย่าจับ
เขาพกคนกินเนื้อมาด้วยอ่ะ
โอ้ไม่กินเนื้อก๋วยเตี๋ยวเรือ
อ๋อนี่คือเขาเติมเวลาน้ำแห้ง
ก๋วยเตี๋ยวเรือ ต่อมาค่ะ
ตัวนี้เป็น
น่ากินมาก
ข้าวหน้าฤดูกาลค่ะตัวนี้เราจะเอาวัตถุดิบของแต่ละเมืองจากญี่ปุ่นเนี่ยมารวมอยู่ใน
คล้ายๆสี่ฤดูกาล
อุ้ยอันนี้มีหลายสาขามาก ตอนนี้เราอยู่ประเทศไหนคะมีทั้งอาหารไทยก๋วยเตี๋ยวเรือ
ค่ะ อาหาร อาหารเราเป็นแนวฟิวชั่น <laughs> ตัวนี้จะ
อาหารฝรั่งญี่ปุ่น อันนี้
คืออะไรคะ
เป็นข้าวผัดเนื้อย่างค่ะ
คุณรอเลย
อ๋อ
ข้าวผัดมัน
ข้าวผัดเนื้อย่าง
ครับ
ข้าวผัดมันเนื้อ
มันเนื้อเหรอคะเชิญเชฟค่ะเชิญเชฟ
เนื้อย่างค่ะ เชิญเชฟ
สวัสดีครับ
สวัสดี
สวัสดี
สวัสดีค่ะเชฟ
ค่ะเชฟ
ครับ
สวัสดีค่ะเชฟ
ค่ะ อันนี้ คือมันเนื้อคลุกลงไปในนี้แล้วเหรอคะ
ใช่ครับ
อ่า
ใช่ ตอนผัดครับเราก็จะมีน้ำมันเนื้อแล้วก็มีกากเนื้อด้วยครับเราจะใส่ลงไปด้วยครับผม
ค่ะ อ๋อที่เราเห็นนี่คือกากเนื้อใช่
ใช่
ใช่ค่ะ
ไหมคะ
ใช่ครับผม
เสร็จปุ๊บก็จะใส่พวกแบบว่า
ค่ะ
ให้ดูแบบสวยงามแล้วเขาก็จะส่ง
เสิร์ฟมาอย่างนั้น
เสิร์ฟมาในอันนี้
ครับผม
ค่ะ
ค่ะแล้วก็มีไงคะโปะเนื้อลงไป
แล้วก็ค่อย
เราจะมีเนื้อครับ
ค่ะอ่ะให้เชฟตกแต่งเลยเวลาเราเสิร์ฟ
บูมยังพี่
คือเราอร่อยตั้งแต่อะไรข้าวผัดคลุกอะไรมันไก่ของเขาแล้วอะเราว่าเข้มข้นเพราะฉะนั้นมันเนื้อนี่ก็คงแบบ
นี่
เข้มข้นสุดๆเลย
ทานคู่กับไข่ดอง
เสิร์ฟพร้อมกับไข่ดอง
ไข่ดอง
ไข่ดองอันนี้ดองซีอิ๊วใช่ไหมคะ
ใช่ครับผม
อุ้ยทำไมหน้าตาดี
นี่แล้วโปะมากับเนื้ออย่างนั้น
ก็จะมีกระเทียมเจียวครับ
กระเทียมเจียวกรอบๆโรย
กระเทียมเจียว โอ้โหกระเทียมนี่เหมาะกับกินเล่นมากเลย
มีต้นหอมญี่ปุ่นด้วยครับ
มันดูกรอบมันดู
ต้นหอมญี่ปุ่นนี่
ใช่ อร่อยมากนอกจากนั้นยังมีของหวาน
ของหวานอันดับแรกคือบานอฟ
บานอฟ
บานอฟฟี่
ฟี่
ฟี่
นูเทลล่าค่ะ
น่ากินมาก
honey lemon tart ค่ะ
อุ้ยขอกินเลยอันนี้นี่บุม
และอันนี้
และ super rich choco ค่ะ
โอ้โหดู ช็อกโกแลต
dark choc มาแน่นเลยค่ะ
เข้มข้นมากสายช็อกโกแลต
เป็นไงบูม
น่ากินมาก
ดีมาก
กล้องตัดรับเขาได้เลยถามตาคุณละค่ะ
มายังครับกล้องนี้
อันแน่
นี่ หลังๆเขารู้คิวอ่ะ
กล้องนี้นะ
โอ้โห รู้
เป็นไง
นี่เนื้อจากญี่ปุ่นเมืองกุชิตาเกะนะครับเนี่ย
อะไรเดี๋ยว
ไม่มี
นี่เหรอ
อันนั้นมันเห็ด เห็ดชิตาเกะอันนั้นมันเห็ด
โอ๊ยตายแล้ว เขาเป็นคนมีความรู้
เนื้อนุ่ม
เนื้อเป็นยังไงเนื้อ
นะ
เนื้อนุ่มอ่ะค่ะ
นุ่ม ข้าวเป็นไงตัวข้าว
ข้าวร่วนทุกเม็ดเลยครับ
ร้านถ้าเกิดอยากจะไปอยู่ตรงไหนคะ
ร้าน
ร้านฤดูกาลอยู่ที่โครงการเมืองเอกนะคะ ใกล้มหาวิทยาลัยรังสิตค่ะ เราเปิดให้บริการเป็น 2 โซนนะคะ โซนแรกก็คือในส่วนของคาเฟ่เปิดให้บริการตั้งแต่7โมงครึ่งจนถึง2ทุ่ม โซนร้านอาหารเปิดให้บริการตั้งแต่ 11โมงจนถึง5ทุ่ม พิเศษค่ะสำหรับวันเสาร์และวันอาทิตย์ เราเปิดให้บริการจนถึงเที่ยงคืนค่ะ
ขอบคุณนะค
ขอบคุณ
ขอบคุณค่ะ
ะขอบคุณนะคะ
มาก เลยค่ะ
ขอบคุณค่ะ
นี่ค่ะ อย่างที่บอก
เดี๋ยว เมื่อกี้ดิฉันยังเห็นมือเธอยังมีไอ้นี่อยู่เลยอะเลมอน
ขอโทษนะคะ เลมอนยังติดฟันอยู่เลยนี่
แล้วคุณไปนั่นได้ยังไงอะเร็วมาก
กล้วยหอมต่อเลย เพราะว่าร้านนี้เนี่ยที่เอามารายการเนี่ยนะคะ
นี่ค่ะ
อยากจะบอกนะคะว่า
ได้ข่าวว่าขายดีมากเลยเหรอ
ขายดีมาก
คนต่อคิวกันเลยใช่ไหม
คือ ร้านเนี้ย ขายดีแบบไม่เกินจริง เปิดออเดอร์ปุ๊บ ปิดปั๊บ
งงมากดู
1-2 นาทีหมด ร้าน Bake It Babe อร่อยมาก
ขายดี มาก ไหนย่าชิม
หวานน้อย หอมแบบหอมสุดๆ คุณอ่ะไปดูค่ะร้านนี้
ร้านของเราพิเศษตรงที่มีแค่เมนูเค้กกล้วยหอมแค่อย่างเดียวเลยค่ะ แล้วก็ขายแค่แบบเดียวไซส์เดียวไม่มีอย่างอื่นเพิ่มเลย ส่วนเนื้อแป้งเค้กกล้วยหอมของเราที่พิเศษหน่อยนะคะ ก็คือเราจะใส่เป็นอัตราส่วนกล้วยเยอะที่สุดเลย เราอยากเป็นตัวเลือกของลูกค้า ถ้าหากว่าวันไหนลูกค้านึกถึงเค้กกล้วยหอมอยากให้ลองนึกถึง Bake It Babe เป็นตัวเลือกด้วยค่ะ
นี่ค่ะร้านนี้นะคะ Bake It Babe นะคะ คุณตาลเจ้าของร้านค่ะ
กล้วยหอม
ใช่คือเขาชอบทำ
เข้าไปรู้เลยร้านนี้มี
เค้กคุณ
ทำเค้กกล้วยหอมแน่นอน
ใช่แล้วเขาลองผิดลองถูกมาหลายรอบจนได้มาเปิดร้านอย่างจริงจังนะคะ
กล้วยหอมเยอะมาก
เริ่มต้นก็คืออยู่ในคอนโดคุณทำไปทำมาอ้าวเปิดร้านที่ห้วยขวางเลยเค้กกล้วยหอมค่ะ
อ้าว
เค้กเนื้อนุ่มแน่นนะคะ หอมกล้วยชัดชัดมากจริงๆ ใช้กล้วยหอมทองนะคะ ที่สุกพอดี
โห
รสชาติออกหวานธรรมชาติไม่เลี่ยนนะคะ ใช้ไข่ไก่สดใหม่นะคะ ผสมจนได้เนื้อสัมผัสเนียนนุ่ม
อร่อย
กล้วยที่ใช้แต่งหน้าเลือกแบบสุกกำลังทานคุณ
เออ โอ้โห
เพื่อให้ได้รสสัมผัสเวลา ดีเวลาทานทุกคำนะคะ ขนาดก็เป็นขนาดเดียวด้วย 1 ปอนด์ 360 บาทค่ะ
อ๋อเหรอ โอ
เก็บนอกตู้เย็นได้ 2 วัน
้
แช่ตู้เย็นอยู่ได้ 4-5 วันนะคะ
ฉันกินวันเดียวน่ะ
ขายทางออนไลน์แล้วก็ออกบูธนะคะสามารถดูได้ที่เพจนะคะของร้านค่ะ
มันเบานุ่ม
Bake It Babe นั่นเองนะคะ ไม่มีวันหยุดค่ะ ซึ่งเร็วๆนี้เนี่ยนะคะ เดี๋ยวเขาก็จะมีไปออกบูธที่พารากอนด้วยนะคุณ ตลอดเดือนกรกฎานะคะ แต่ถ้าใครอยากจะสั่งนะคะ ก็ร้านเขาเนี่ยมีหน้าร้านอยู่ที่ซอยรัชดานิเวศนะคะ แยก 5 อยู่ย่านห้วยขวางนั่นเองค่ะ
จริงเหรออันนี้อยากถามเจ้าของร้านว่า
ขายอย่างเดียว
จริงหรือเปล่าที่เขาบอกว่าตอนเปิดมาเนี่ย2 นาทีหมดเกลี้ยงเลย
จริง
ตอนนี้เขาปรับแล้วนะคือลูกค้าก็แบบอยากได้เขาปรับเป็น3
ยังไง
นาทีหมด
อุ้ยปรับเยอะเนาะ
จากตอนแรกอะ2 นาทีแล้วทุกคนบอกอ้าว2
2 นาที
นาที เจ้าของร้านบอกได้ เป็น 3 นาที
มันเยอะกว่านั้นไหมล่ะ จะปรับทำไมขึ้นมานาทีเดียว
ไม่แต่เขาปรับแล้วจริงๆแต่คือพี่เขาทำคนเดียว
เขาขาย
อ่า
ตอนเนี้ยจาก1 ถึง 2 นาทีออเดอร์หมดแต่อันเนี้ยเขาปรับจริงๆเป็น30 นาที
อร่อย รู้เลยว่าเขาแบบ
30 นาทีจริงๆบูมอันนี้ถามกับพี่เขามาแล้ว
30นาที กล้วยที่เอามาทำเนื้อเค้กก็จะเป็นกล้วยแบบ
กล้วยดี
ไซส์เดียว
หนึ่ง กล้วยที่เอามาโปะด้านหน้าที่ตกแต่งก็จะเป็นกล้วยแบบหนึ่งคือเป็น
ใช่ใช่
ใช่
กล้วยหอมเหมือนกันนะแต่ระดับความสุกหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยมันแตกต่างกัน
ไม่มาก
ความน่ารักเขาคือเขาจะบอกวันผลิตเลย
เก
ว่าอันเนี้ย
ใช่
๋
ผลิตวันที่22นะแล้วก็
ค่ะ
อ่า
สามารถอยู่ในเก็บในตู้เย็นก็คือแค่ประมาณ 4วันถ้าเก็บในฟรีซ
ได้
ฟีสเดือนหนึ่ง
เดือนหนึ่งแต่เชื่อปะ
เขาเก็บตุนไว้ได้
คุณหมดคุณพี่เจ้าของร้านอยู่นี่
ทำคนเดียวเลยใช่ไหมคะ
เก่งมากคุณตาล
คุณตาลนี่ คือตอนนี้มีพนักงานแล
ตอนนี้มีพนักงานเนื่องจากขาย
จริง้ไหมว่าพอมีพี่พนักงานมาช่วยจาก2นาทีเป็น30นาที
ว
แต่รู้เลยว่าทำไมเขาถึงขายดีคือเนื้อเค้กเขาเบานุ่มอร่อยมาก
อร่อยเนาะ
หรอ add ไลน์
add LINE ล่วงหน้า หรือ
Bake It Babe
ใช่
IG ก็ Bake It Babe หรือว่า
สั่งออนไลน์ล่วงหน้าได้
add ไลน์
ไปยืนที่หน้าร้านที่คอนโดทำตาปิบๆอย่างนี้ไม่ได้หรอ
เลย
หรอ
หน้าร้านกล้วยหอม
เอ
เอาเป็นว่าขอให้ทุกคนโชคดีขอให้ได้กินนะ
อ ต่อคิวไม่
แต่
คะ
ไหวอ่ะ
ไอ้ล็อตนี้เราสามารถซื้อกลับไปได้ใช่ไหมคะหรือมีคนจอง
เขาบอกว่าไม่ต้องซื้อเอาไปเลย
อ๋อโอเค
ให้ไปเลย
อ้าวบก.จองว่ะ
บก.จองเอาไปให้ผู้หญิง
ใครคือบก
ใครไม่รู้จัก
ไม่รู้จัก
ย่อมาจากอะไรบก.อ่ะ
ไม่รู้จัก เบกู
บอกก่อนบกคือบอกก่อน
ฉันชอบ
บอกก่อนอ๋อไม่ใช่เบก
ไม่ใช่
เบรกก่อนตอนนี้บก.บอกเบรกก่อน
อ่ะตอนนี้บก.บอกว่าเบรกก่อน
อุ้ยนี่เพลงอะไรอ่ะ
เจ็บคักมันคือเป็นส่งลกเสียงเล็ก เหลือใจเจ้าว่านังเซเว
อะไรอ่ะ
โอ้โหแต่สิเฮ็ดจังใดเอ
อ่ะเอาล่ะให้ผู้ชายเข้ามาสอนจริงๆดีกว่าตอนนี้เราเต้นมั่วกันมากๆล่วงหน้าเขารออยู่แล้วฮะฮะ
ตอนนี้ย่ายอกมาก ยังไงอะไรนะ
ฮะ
เจ็บคัก มันคือเป็นส่งลกเสียงเล็ก เหลือใจเจ้าว่านังเซเว